สวัสดีครับ นี้ลองจะมาชมดูไอ้นี่นะครับกระบองเพชรแคนตัสครับผม สั่งเม็ดจาก Lazada มาเพาะ นี่ผมซื้อมาประมาณ ยี่สิบ เมล็ดนะครับ ไม่รู้งอกกี่ต้น อันนี้ได้หนึ่งเดือนแล้ว เราจะมาเปิดดูนะครับ ว่ามัน มันติดกี่ต้นและมันตายกี่ต้นกันนะครับ นี่นะครับ <laughs> รอดอยู่ สิบสี่ ต้นครับ นี่ผมใช้ดินธรรมดานะครับ ถ้าใช้ดินเพาะดีๆอาจจะรอดหมด นี่ใช้ดินดินเพาะที่ปลูกต้นไม้ผ่านการปลูกต้นไม้มาแล้ว ต้นมันเลยออกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมก็ลองทดลองปลูกดูอะครับ ไม่ไม่ได้จะปลูกขายอะไรปลูกดูไว้เล่นๆ นี่เริ่มออกมา อืม ว่าสักอีกหนึ่งเดือนค่อย ค่อยย้ายลงกระถาง กระถางปลูก เพื่อนๆก็ลองสั่งเมล็ดมาเพาะดูนะฮะ ถ้าไม่มีเวลาก็ซื้อเป็นต้นมาเลยก็ได้ ต้นไม่เท่าไหร่ใน Lazada ใน Shopee ต้นไม่กี่ตังค์ประมาณ ประมาณต้น ยี่สิบสามสิบ ประมาณนั้นนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับผม